เราทำพริกแกงใต้นะครับผัดสตอครับ ใส่พริกแกงไปเลยครับ เปิดไฟเบาๆนะครับ อยากให้ล้นขอบจานออกมา ต่อด้วยใส่กุ้งเข้าไปเลยครับพริกแกงหอมได้ที่แล้วใส่กุ้งเข้าไปเลยครับ กุ้งที่เราแกะเปลือกและล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับ พอกุ้งออกมาสีแดงๆแล้วก็ใส่สตอเข้าไปเลยครับสตอที่เราแช่น้ำเอาไว้ครับ มันแห้งไปเราใส่น้ำซุปเข้าไปอีกนิดนึงครับ เพื่อให้สตอและกุ้งเขาสุกพร้อมกันครับ เสร็จแล้วมาใส่รสชาติอีกนิดนึงนะครับน้ำปลาเติมน้ำปลาอีกนิดนึง ก็เกลี่ยเกลี่ยให้มันเข้ากันนะครับ แบบนี้เราจะคั่วให้แห้งเลยนะครับ สตอกับกุ้งเราก็จะสุกพร้อมกันพอดีครับ นี้ใส่จานได้เลยครับ จานนี้เราเตรียมไว้นะครับ